สวัสดีครับ ผมแอดเดย์นะครับ วันนี้แอดก็จะมาสอนการตั้งมาโครนะครับสำหรับเกม WarZ ซึ่งจะสอนอะไรบ้างหนึ่งครับ ก็สอนมาโครตั้งโล่นะครับ แล้วก็สองครับเป็นมาโครปั้มยานะครับ แล้วก็สามเป็นมาโครยิงรัวนะครับจะใช้ในส่วนของไฟล์คีย์นะ ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมนะครับแอดสอนวิธีโหลดก่อนแล้วกัน มาที่นี่ครับ เข้าเว็บอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Firefox อะไรนะ เราก็กดเข้ามาที่ Google แล้วก็พิมพ์เป็น Signo แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย S I G O เฮ้ย S I G N O นะ Signo แล้วก็กด Enter ไปครับ เนี่ยมันจะขึ้นอยู่อันแรกนะ แล้วก็กดเข้าไปครับ กดเข้ามามันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเว็บของเรา ก็มีตรง Product นะครับ เอาไว้ดูสินค้าต่างๆนะ เรามาที่ซอฟต์แวร์ เพราะเราจะโหลดโปรแกรม แล้วก็เลือกมาที่เมาส์ปึ๊บ แอดลืมบอก แอดจะสอนมาโครของ เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ กับเกม WarZ นะ ซึ่งจะสอน สาม อย่างที่แอดบอกไปก็คือตั้งโล่ ปั้มยา แล้วก็มาโครยิงรัว โหลดลงมาก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่าซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดนะ กดปุ๊บ เลือกลงให้แล้ว ก็มาที่นี่ครับ เรากดที่สามเหลี่ยม แล้วก็นี่ครับ โชว์ไฟล์ขึ้นมา เนี่ย มันก็จะขึ้นว่าไฟล์ที่เราโหลดอยู่ตรงไหนนะ เอาปิดเว็บไป อันนี้เราก็จะ Copy มาก็ได้นะครับ เช่นกด Copy ปุ๊บ แล้วก็มาวางนี้หน้าจอนะ มันจะได้หน้าตาเป็นนี้ครับ เป็นชั้นหนังสือนะ ก็ถ้าใครได้เป็นกระดาษก็อาจจะยังไม่ลงพวกตัวแตกไฟล์มันนะครับ ก็เป็นพวก WinRAR นะครับ หรือว่าไฟล์ zip เนี่ย ก็แนะนำให้ลงกันด้วย ต่อไปครับ แล้วก็กดคลิกขวาที่มันนะ มันจะมีตรงนี้ให้เราเลือกนี้นะครับ ก็เป็นภาษาไทยก็อาจจะเป็นแตกอยู่ที่นี่ แตกไฟล์อยู่ที่นี่ประมาณนี้นะ แล้วก็กดครับ มันจะได้ตัวลงมาเนี่ยครับ ตัว setup มานะ แล้วกดดับเบิลคลิกเข้าไป ก็บางคนอาจจะไม่มีให้เลือกแบบนี้นะครับ อ่า ไม่ขึ้นหน้าจอแบบนี้มา ถ้าขึ้นแบบนี้ให้เรากด yes ไปเลยครับ ส่วนภาษาก็แนะนำให้ใช้อังกฤษดีกว่า นี่ครับ ก็เรากด next ไป อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลือกที่ลงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเลือกลงที่ไหน ส่วนแอดไม่เลือกนะ ให้เครื่องมันเลือกให้เอง เรากด next ต่อไปเรื่อยๆเลย อืม แล้วก็กดนี่อีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าเราเสียบเมาส์อยู่แล้วก็ถ้าเราลงเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เองเลยนะ นี่ครับ อันนี้คือหน้าตัวโปรแกรมมันนะครับ เป็นไอคอน อันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมของเจ้าตัว เก้าเก้าหนึ่ง นะ มันก็ประมาณนี้ครับ หน้าแรกก็เป็นหน้าตั้งลงปุ่มนะครับ ตั้งปุ่มต่างๆ หรือตั้งค่าไฟอะไรประมาณเนี้ย ต่อไปเนี่ยให้มากดอันที่สามที่เป็นรูปเฟืองนะ ให้มาตรงเนี้ยครับ ยู เอส บี Polling Rate นะ อันเนี้ยเป็นอัตราการส่งข้อมูลของเมาส์ไปที่เครื่องนะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แนะนำให้ปรับสุดไปเลยที่ หนึ่งพัน อันนี้ก็ปรับอยู่แล้วนะ ต่อไปครับ มาหน้าตั้งมาโครครับ เป็นหัวข้ออันสุดท้าย อันที่สี่ เริ่มแรกแอดจะสอน นี่ครับ การตั้งโล่นะครับ อ่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมาส์รุ่นเนี้ยตั้งโล่ได้แค่อันเดียวนะครับ ไม่ได้สามช่องนะ ตั้งได้แค่ช่องเดียวเท่านั้น กดที่ new ครับ พิมพ์เป็นตั้งชื่อมันแล้วแต่เราจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ แต่แอดตั้งเป็น เอส เอช แล้วกัน กดเข้าไปปุ๊บ มันจะได้ชื่อประมาณนี้อยู่ตรงหน้านี้ แล้วเราก็มาที่ช่องที่สามครับ อันตรงนี้นะ เป็น Play Recoil อ่า เรากดเข้าไปนะครับ ให้มันขึ้นเป็นสีแดงก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยใส่ตัวเลขลงไป ส่วนตัวเลขเนี่ย ให้เราใช้ฝั่งซ้ายมือนะครับ ที่เป็นฝั่งตัวหนังสือนะ หรือว่าฝั่งที่เราไปใช้เปลี่ยนอาวุธปืนต่างๆอ่ะ น่าจะเข้าใจกันนะ เราก็ตั้งเป็น สี่ สามครั้งนะครับ แล้วก็ตั้งหนึ่ง พอจบแล้วเนี่ย ให้กด Play Recoil อีกทีให้มันเป็นสีขาวนะ เนี่ย อันนี้ก็เท่ากับจบแล้วนะ ต่อไปครับ เปลี่ยน delay มันหน่อยก็คือ แอดแนะนำให้ตั้งครับ สิบแล้วกัน อ่า ซึ่ง สิบ ก็เร็วนะ ส่วนเปลี่ยนยังไง เรากดไปที่ delay นะครับ กดคลิกซ้าย แล้วคลิกขวา แล้วก็เลือกอันแรก อืม แล้วเราก็ใส่ สิบ ไป ปึ๊บ นะครับ เปลี่ยนเป็น สิบ ให้หมดเลย พอเราเปลี่ยนหมดแล้วครับ ก็เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เนี่ยครับ คือถ้าให้มันทำงานครั้งเดียวนะ ก็คือกดปุ๊บทำงานครั้งเดียวเนี่ย มันจะกลับเป็นปืน แต่ว่าถ้าอยากแบบกดค้างก็มาที่ช่องสามเนี่ย เห็นไหมครับ กดที่อันแรก อันแรกมันจะทำงานแบบกดค้างนะครับ พอเสร็จแล้ว เราปล่อยมือเงี้ย มันจะหยุดทำงานนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ตรงที่ปืนนะครับ มันอาจจะไปที่ เอ่อ โล่ อ่า หรือว่าบางทีก็กลับมาเป็นปืน อันนี้มันจะไม่ค่อยตรงนะ อืม ก็แล้วแต่นะครับ แต่แอดแนะนำให้กดอันที่สามแล้วก็เลือกเป็นหนึ่งนะครับ ให้มันทำงานทีเดียว มันจะเสถียรกว่านะ อืม เราก็เสร็จตั้งโล่นะ ต่อไปก็เป็นปั้มยา ปั๊มยาก็กด new ขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็ตั้งชื่อแล้วแต่เลยนะครับ แต่ส่วนนั้นจะเป็น เอส เอส ละกัน แล้วก็โอเค ก็เหมือนเดิมครับ มาที่ Play Recoil นะ ให้กดให้เป็นสีแดง ย้ำอีกทีนะครับ ให้กดให้มันเป็นสีแดงนะครับ เราถึงจะใส่สูตรลงไปได้นะ ถ้าไม่กดเนี่ย เรากดฟรีเลย <laughs> ดูกันดีๆนะ ก็เป็นปั๊มยาแอดจะไว้ช่องสี่นะ กด สาม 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 แล้วก็หนึ่งครับ อืม ตั้งเหมือนเดิม แล้วก็มากด Play Recoil เป็นสีขาวนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ส่วนเป็น delay อ่ะ พูดอีกครั้งนะครับ กดที่ delay นะครับ คลิกซ้ายที่ delay ให้มันขึ้นเป็นช่องเทาๆเงี้ย แล้วกดคลิกขวาที่มันนะครับ แล้วก็เลือกอันแรก ตั้งเป็นสิบนะ อืม ซึ่งสิบเนี่ยมันไวมากนะครับ มันยิ่งกว่าครึ่งวิอีกนะครับ ครึ่งวินาทีที่มันเร็วมากนะ ก็แนะนำให้เปลี่ยนสิบให้หมด เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับสูตรเนี่ยสองอันนี้นะ สูตรปั๊มยากับตั้งโล่นะ แล้วก็มาที่หน้าแรกนะครับ อันเนี้ยที่เป็นหน้าแสดงไฟนะครับ ก็อันนี้เอาไว้ตั้งค่าลงปุ่มได้ ก็ปุ่มเลขสี่นะครับ แอดจะตั้งเป็นมาโคร อ่า เป็นปั๊มยาแล้วกันครับ ก็เป็นอันแรก ปุ่มเลขสี่ก็อยู่นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม มันจะเป็น forward นะครับ หรือเป็นปุ่มด้านข้างตัวหน้านะ ต่อไปครับ ก็เป็นเลขห้า เป็นปุ่ม backward นะครับ เป็นตัวด้านข้างตัวหลัง แอดจะตั้งเป็นตั้งโล่นะครับ นี่ครับ ต่อไปครับก็เป็นส่วนของมาโครยิงรัวนะครับ ก็แนะนำนะครับให้เปลี่ยนปุ่มใดก็ได้เป็นคลิกซ้ายนะครับ คือ left button นะ อ่า ส่วนแอดจะตั้งเป็นที่ scroll mouse แล้วกัน เนี่ยครับ ตัวเลขสามเนี่ย นี่ครับ มันอยู่อันแรกสุดเลย ก็เลือกปุ๊บให้มันเป็น left button นะครับ เราถึงจะมาตั้งปุ่มหนึ่งได้นะว่า ให้มันเป็น fire key ได้ครับ แนะนำให้ตั้งปุ่มอะไรก็ได้นะครับ สอง สาม หก ก็ได้นะ แต่แอดแนะนำก็เปลี่ยนเป็นเลขหกก็ได้หรือว่าสามก็ได้นะครับ เพื่อคลิกขวาเนี่ยบางทีเราใช้คลิกเล็งนะ อ่า อันนี้เราเปลี่ยนเป็น left button แล้วก็มากดเลขหนึ่งอีกทีครับ แล้วก็เลือกที่ fire key ครับ เนี่ย มันจะมี fire key นะครับ ตรงนี้อันแรกสุดแล้วให้เลือกเป็น left button นะครับ ส่วนตัวเนี้ยเห็นไหมครับ ตั้งแต่ ห้า ถึง สอง ห้า ห้า นะ ให้เลือกเป็น ห้า นะ อ่า ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ให้เลือกเป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็กดตกลง เท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว แต่อย่าลืมนะครับ ให้มากด Apply ด้วยนะ เนี่ย ตรงมุมขวาล่างเนี่ย ตรง Apply อ่ะ อ่า เรากดแล้ว ทีนี้นะครับ ก็ตั้งค่าเสร็จแล้วนะ เน้นย้ำนะครับ ให้ตั้งอะไรเสร็จแล้วให้กด Apply นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ ตั้งค่าลงเมาส์นะ อย่าลืม อืม ทีนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ไปดูกันในเกมนะครับว่า ใช้แล้วมันจะเป็นยังไงนะ มาโครเจ้าตัวนี้ เอาละครับ ก็เข้ามาในเกมแล้ว <laughs> อ่ะ เข้ามาในเกมแล้วก็นี่ครับ มาที่ เดี๋ยว ไปดูดีกว่าว่ามาโครมันใช้ได้ไหม เข้าเซิร์ฟสักครู่ เซิร์ฟฟาร์มแล้วกันก็ได้มาโดนยิงตาย <laughs> แต่ถ้าทำอยู่โดนยิงตายให้อัดใหม่กัน ก็อันนี้เป็นเซิร์ฟของ New C ใน Steam ครับ The New C ใน Steam นะ ซึ่งเซิร์ฟเนี่ยมันจะมี delay การตั้งโล่ปั๊มยานะ ก็ถ้าไปใช้เซิร์ฟอื่นถ้าไม่มี delay เงี้ยเรากดเรื่อยๆได้นะ มาโครก็ทำเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ ต้องบอกนะว่าระหว่างรอมาโครมันใช้ได้ทุกเซิร์ฟนะครับ เราเอาไปใช้ได้ เลย มันต้องกลัวว่าเซิร์ฟนี้ delay เท่านี้มาโครเท่านี้นะ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ว่าไอ้สูตรที่แอดสอนเนี่ย มัน ตั้งค่าได้ทุกเซิร์ฟนะ ก็ลองมาไปปรับใช้กันดูนะครับ อันนี้อ่ะพูดอีกทีนะครับ เราสอนมาโครเกม เรียกง่ายๆว่า WarZ แล้วกัน สอนมาโครเป็นไฟล์ key นะครับ ตั้งโล่แล้วก็ปั๊มยานะ ระหว่างรอเนี่ย รอให้มันโหลดเนี่ย เมื่อไหร่จะโหลดเสร็จ <laughs> โอ้ อ่ะ ก็โหลดเสร็จแล้ว ขั้นแรกก็มาดูมาโคร เนี่ยครับ ปั๊มยา กดที่ forward นะครับ ที่แอปตั้งให้ เนี่ย ปุ่มเลขอะไรนะ สี่ อ่า เห็นไหมครับ เนี่ย คือมันปั๊มได้นะครับ แต่ว่า มันติดที่ ไม่มียานั่นเอง เฮ้ย ไม่ใช่ เลือดเราไม่ได้ลด มันก็เลยปั๊มไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย เห็นปะ มันใช้ได้นะครับ สรุปมาโครปั๊มยา ต่อไปครับ เป็นเลขห้า มาโครตั้งโล่นะครับ อ่า เรากดที่ backward นะครับ หรือว่าปุ่มด้านข้าง อันหลังนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันตั้งได้นะครับ แอดอาจจะตั้งเร็วไป ทำให้มันตั้งไม่ได้ประมาณนี้ นะ เนี่ย ก็ลองไปลดหลั่นดูนะครับ หรือว่าเพิ่มการทำกดซ้ำก็คือ สมมุติอาจจะตั้งสี่ไปประมาณสามครั้งใช่ไหม ก็อาจจะตั้งเป็นสักห้าครั้งประมาณนี้นะ เนี่ยครับ ก็ สรุปว่ามาโครตั้งโล่ทำได้นะครับ ต่อไปครับ มาโครยิงรัว ก็มาโครยิงรัวไฟคีนะครับ จะเหมาะสำหรับ ปืนพวกยิงทีละนัดหรือสามนัดนะครับ ให้มันกลายเป็นปืนยิงรัวนะ มันจะไม่ทำให้ปืนยิงรัวยิงรัวยิ่งขึ้นนะครับ อืม ก็ลองดูเนี่ย อ่ะอาจจะเสียงดังหน่อยนะ <laughs> อืมลองอีกทีนะครับ เป็นคลิกซ้ายนะครับ ที่ตั้งมาโครไฟล์คีย์ไว้นะ เนี่ย นะครับ แล้วกดค้าง ลองดูอีกทีครับ อ่ะ แล้วผีทำไมไม่สนใจผมเลยเนี่ย <laughs> ผีไม่สนใจแอดเลยนะสงสัยอ่ะ อ่า อ่ะแล้วแอดเอาเสียงลงก่อนแล้วกัน ไหนว่า อืม ก็ตั้งค่าหน่อยนะ เสียงมันอาจจะบาดังไปเมื่อกี้ อ่า แล้วก็กดอีกที ลองดูอีกทีครับ ก็ มาโครไฟล์คีย์นะเนี่ย จริงๆเราค่อยหยอดกันนะครับ ถ้ากดรัวเงี้ย มันก็รัวขึ้นนะครับ แต่ว่า มันจะไม่ค่อยตรงนะ เราก็ต้องมาคุมเมาส์เองอีกทีนึงครับ สรุปว่ามาโครทั้งสามอย่างก็ใช้ได้นะครับ ยิงรัว ตั้งโล่ ปั้มยานะครับ อืม แอดก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ